สวัสดีครับ
ที่ที่ที่
อยู่กับสาวดั้มซิ่ง
ที่ผมเอา
ไม่ได้เอามาผมมาแต่ตัวมา
ครับวันนี้อยู่กับพี่สันนะครับสองสันเลยโอสองเอ
ไอ้นั้นผมมาท่ายใหม่ๆน้ำหนักผมเยอะ มันไม่น่าอย่างรุ่นสมัยนี้
อ๋อเหรอ
ภาพ ไอ้เนี่ย
อ้าวพี่แล้วที่นั่งมันไปไหน
มันหักเลขมันบา
ตกลงเราจะซื้อไอ้นี่หรือไอ้นู่น
ไอ้นี่
อุ้ย
เขาไปขายว่าบอก
นี่ครับ
อู้อย่าไปซื้อทำเองดีกว่าบอกโม
จะ
เออ
เอง
มีก็มีก็ได้นี่
เดี๋ยวผมทำให้
ไม่เอาหรอก
เราทำแบบพิงเลย
ผมผมไม่คานสามพี่สันผมยังนี่ไม่รู้ว่ารถเข็นผักถึงตลาด
เราทำแบบ
เป็น PEM นะ
สยามเหรอ
สยาม
408
ใช่ใช่สยาม
ตัวนี้ตัวแรกยังไม่พัดนะพี่นะตัวนี้
ครับ ไม่รู้
เท่าไหร่แล้วพี่สี่หมื่นเหรอ
ครับ
สี่หมื่นเหรอ
พี่พัดเท่าไหร่
เอาเอาจบจบเอาคุยแบบจบจบ
เอาแบบเอาแบบยกขึ้นรถได้อะ
กันได้เลย
แบบผมต่อทีเดียวเลยสี่หมื่น
ไหวไหม
ยกขึ้นรถ
อ่ะ
ไหวไหมพี่
ได้
โอ้
ได้เลยเหรอพี่
ได้คำเดียว
ได้
เอ้า
บวกค่ากาแฟไปสามแก้วแก้วละพัน
เดี๋ยวพี่สารจ่าย
ง่ายๆพี่ต่อมาก็เอาง่ายๆเลย
ใช่ ถ้าต่อไม่เอาต่อยนะครับ
คือโครงไม่ไม่เป็นไรแล้วพี่ไม่เป็นไรนะ
ใช้ได้ปกติ
โอ้โหไม่กล้าพี่
โอ้ยดู
ได้อยู่แล้วสียังใหม่ยัง
สีน่ะเดิมๆเลยนะ
เดิมไม่เคยแกะ
ไม่เหลืองเลย
ไม่เคยปิ้นไม่มีอะไรฮะ
ไม่ผมผมจะไปให้ซื้อซื้อซีนี่พี่กบใส่ให้พี่กบหาให้
จะ ได้
ให้เอากลับบุรีรัมย์ก่อนไปเดี๋ยวไปลองก่อนเล่นกับซัปเปอร์เลอร์ก่อน
ได้เลย ถือว่าไม่ยาก
นี่ผมจะไปเล่นเอง
ให้ให้พวกเรือมันขับ
ทีแรกผมก็กล่าวว่าจะให้สักสองสามเนี่ยบางปีต่ออ่ะเอาเลย
เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัว เก่าพี่
FC FC ราคา
มันเป็นตัวเก่า
จะ
ช่วยกัน
พี่แต่ว่าผม
เพราะว่าผมคุย
นี่ตัวเล็กตัวเล็กของของแต่
เออ ตัวแรกของ
ตัวแรก
คือว่า
แต่ว่าระบบเกียร์เหมือนกัน
ผมไม่ไม่ได้ใช้เลย
อืม
มานี่ดูปั่นเจ็ดไลท์ต้องงาน
ล้อเล็ก ดูใบปั่นครับท่านผู้ชม
ครับดูไปปั่นเลย
เอา
เต็ม
เงินสดมันเท่าไหร่ถ้าใหม่ป้ายแดงแบบนี้
ไอ้เจ้าผมซื้อมา
แกะกล่องหนึ่งแสน
หกหมื่น
แสนเลยนะ
ไม่รวมเครื่องด้วย
ถ้าอันนี้ถ้าเครื่องด้วย
จะรวมเครื่อง
แสนหมื่นห้าพัน
แสนหมื่นห้าพัน
คุณพระ
แต่ว่ามันเป็นตัวใหม่นะ
จะเป็นตัวใหม่ไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้มันตัวเครื่อง
มันต่างไงตัวใหม่กับตัวเก่า
มันก็
ก็มันพัดไง มันมีตัวหนังสือติ๊กเกอร์เพิ่มขึ้นมา
จะมันก็มีแค่สติ๊ก
เราซื้อไปติดก็ได้ไม่กี่ร้อยหรอก แค่คำว่าพัดอ่ะ
แกก็พูดคือนะตะดม
คิดมาก
นี่ไง
ก็ต่างกันแค่พัดไม่พัดหรอก
ไปพี่สารถอยรถมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็ลากออกหน้าเลย
เราถอยมาตรงไหนพี่
ก็เดินหน้ามันนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมเดินหน้าเลย
ใช่
นะ
น่าจะ
เออ
แบกใส่บ่าพี่เอก็ได้เลยมั้งเนี่ย
เพราะว่าบางนี้มันจะมันยาก
อันนี้วินนะเจ็ดสามร่องนะ
ไม่ อันนี้คนมีตังค์ครับ ซื้อไปทำคลิปเล่นเฉยๆครับ ไม่ได้มีอะไรครับ
ผมจะซื้อไปรับจ้างปั่นนานะสนม
ยังยังยังได้เยอะ
อืมซื้อแก้เซ็งครับ
คือเอสเหนื่อย อยากเหนื่อย
ล่ำซ้ำจัดอ๋อ นึกว่าจะเอาพวกกระเทนเออ
อื้อ
ไม่
น่าสน
หือ
น่าสนจริง
แต่ว่าจอดนานสายคัดอันนี้นะ
ใส่คาดเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปหาเลย ถ้ามีรถอย่างเงี้ย
ได้ลูกได้ไม่มีปัญหา มีแต่
มันฝืดแล้ว
ไอ้นี่หน่อย
ต้องเปลี่ยนใหม่
จะไอ้คันเร่ง
คันเร่ง
คันเร่งไอ้ใต้คันเร่งมีปัญหา
เขาเรียกเดี๋ยวเราไปโมเต็ม
คัดคัดนี่มันสายมันตายแล้วครับ
มันเป็นโรตารี่
ครับไม่มี
ไม่ไม่ตาย
ไง
ปัญหาครับ
ไม่ตาย
ไม่มีปัญหา
ผมผมไม่มีแรงดึง
สวัสดีนะครับผม
จ้ะครับไม่มีปัญหาครับตึงเป๊ะ
โอเค
ครับ
เจอกันแล้ว PEM 1408 ของค่ายสยาม ตอนนี้ผมจะไปรับจ้างปั่นนาคู่กับพี่สันนะ
อันนี้มี low มี high
ไม่ไปคู่กับเสียฮาร์ดดีกว่าไหม
เช็ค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 ให้หน่อย
มี low นี่ปึ๊บปึ๊บ
เรื่องไปเอากุญแจรถใหญ่มาไหมออกนี้ไหม
นี่ครับ ใช่ง่ายกว่า
เออเอากุญแจรถไม่ใหญ่มา
ไม่ต้องย้ายเยอะ
นี่นะครับตัวนี้
รถกี่ปีแล้วนี่
รถกี่ปีแล้วพี่สามเหรอ
ผมซื้อมา
สามปี
สองสามปีครับ
ของสามปีนะครับ
ผมซื้อมาแล้วผมปั่น
พี่ก็ไม่ได้ใช้นะแต่ว่าจอดเลย
สรุปว่าซื้อมาจอดดูแล้ว มันไม่ตอบโจทย์เหรอหรือยังไง
ผมปั่นย้ายหัวครับ
หืม
ปั่นย้ายหัวแบบแปลงเล็กๆน้อยๆ
แต่ว่าที่นั่งพี่เขาว่า
ไอ้ช่วงช่วงนั้นกำลังแบบ
ผมก็ไม่ไม่แปลกใจทำไมถึงมันหักก็ลูกลูกพี่ลูกน้องกับ
คึกกระนอง ค่ายงัวเลยคู่หนึ่ง
อืม
พี่กี
ไปซื้อนี่มาเลย
พี่ใหญ่นะครับเดี๋ยว
พี่กี่โล
พี่กี่โล
ผมอะร้อยยี่สิบ
โอ้เท่ากันเลย
เท่ากันเลย เท่ากันเลย
โอ้นั่งหักเลย พี่ก็นั่งหักเลยเดี๋ยวผมให้
นั่งนั่งหักเลยอะ เดี๋ยวผมทำให้พี่
อะ ได้
อ่าเดี๋ยวไปซื้อ
เอาไปมอเจริญทรัพย์เลยทำเบาะเลดเลย
เบอร์คุกกี้อะนะ
เป็นไอตัวที่ผมเคยรีวิวนะ PM นะตัวนี้
เอา เบาะรถเกี่ยว
เป็นของค่ายคูเบต้านะ
ใบเราต้องไปเปลี่ยนใหม่ไหมอย่างงี้ใช้อย่างนี้เลยบ่
ผมไปอย่างนี้เลย
ล้อมันอะ
แต่ล้อ
ล้อมันมันมันตัวนี้มันเหมือนผลักไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวเจอใบหกเดี๋ยวเจอผมใส่ใบหก
อืม อืม
เดี๋ยวผมจะทำคลิปดูให้ผมดูด้วยนะอยาก
ไปเปล่าจะลงไปตามไปดู
เดี๋ยวดู เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปขี่เอาให้ไม่ห้างขับเลยนี่
เออ
อืม
ตัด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 อยากให้บักเหลือมันขับนะแบบนี้นี่
พี่เขาไม่ได้ใช้ เดี๋ยวขึ้นรถกลับบ้านเลย
เอาให้ฟรี
เขาให้ฟรี
เอาให้ฟรีครับ
ที่ไหน
แหมสายหัวเลย
เขาให้ฟรี
เอา
ฟรีกับสเตอร์ครับ
ฟรีกับ
ดูริมนะครับ ไอ้มอเล่รอยไม่ได้ใช้จริงๆ
แล้วแปดสามลองไปสารมีนะครับ
ซื้อมาใช้ประมาณเจ็ดไร่ครับสามปี
อืม
ซื้อเอามันครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็ซื้อเอามันซื้อ
นี่เสื้อมา
แล้วเครื่องมันไปไหนเนี่ยหรือไม่ได้ซื้อมา
เครื่องใช้อยู่
มันอยู่ในบ้านอีกตัว
อ๋อ
ผัดไอ้นั่นนะตีสย่าง
เอาต่อไหมเครื่องต่อไหมเอาอีกไหม
ฮะ เดี๋ยวนี้
ได้
เดี๋ยวต้องเจอ
ผมไอ้ตัวนี้ตีอีกตัว
ทองคำครับ
ต้องตีต้องตัว
เขาบอกพี่เขาบอกยังไม่ได้เคยแกะนะครับผม
มันมันยังไงมันมันติดเครื่องแล้วมันก็หมุนเลยบ่ไอตัว
น่าจะ
ก็เมื่อ
ตัวพีทิว
เดี๋ยว
เมื่อตัวนี่เลยครับ
หึ
ปล่อยขาดฟุบขาดฟุบ
จะไปถอดนะครับลองถอดดูแล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่ใส่ผานถ่ายให้ดู
อืม
เออใครอยากเห็นตัวนี้ทำอะไรนะผมจะทำให้ดูนะครับทัก
อืม
อืม
ทักบอกผมมาหน่อย
อืม
อาจจะผมเล่นอะไรให้ดูแล้วผมจะเล่นให้ดูนะครับบอกจะเอาพี่เล่น
ครับ อุ้ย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 
แบบว่าจะเอาแบบใส่เครื่องอะไรใส่ล้ออะไรเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูหมด
ใส่เครื่อง P11 ได้ไหมครับ ใส่เครื่อง P11C ครับ FC อยากเห็นครับ
เอาอยากอยากเอาเอายันมาแล้วสิบเทิร์น
เออยันมาแล้วสิบ turn ของพี่สันก็ turn ได้นะแต่ผมจะ
เดี๋ยวผมให้ยืม
ผมจะเล่นให้ดูนะครับใครอยากอยากให้ผมทำอะไรดูปั่นแห้งปั่นแข็งปั่นลม
แล้วแล้วก็สายล้อยางวิ่งหลังถนนให้ดู
เออ
แต่แต่ตัวนี้มันถอดไม่ได้ใช่ไหมมันตายตัวใช่ไหม
ได้
ได้ได้ถอดได้
ได้หมดคิดเลยเนี่ย
มันถอดได้นะครับ
มันเป็นน้ำมันเกียร์ไหม
อ่าสำหรับที่บางคนถามผมบอกว่ามันถอดได้ไหม
โอ้เนี่ยเหรอ
อันนี้ผมก็
ไอตัวนี้เราที่ฝากทำงานเนี่ยนี่ไหม
ก็ถอดได้
แม่ตัวนี้ใช่ไหมที่ตัวทำงานสั่งงานมันอะ
ครับพี่กบก็บอกว่าถอดได้นะ
H L N เนี่ยว่าง
ใช่
High
เดี๋ยวผมจะถอดถอดให้ดู
ดูล้อมนครับ นี่ครับคนมีกระตังครับ ซื้อเอามัน ซื้อแก้เซ็งครับ
ไม่ซื้อไม่ได้ซื้อแก้เซ็งเนี่ยซื้อรับจ้างปันนาเนี่ย
ซื้อรถแก้เซ็ง ซื้อรถแก้เซ็ง หมันไส้ครับผมหมันไส้คนมีตังค์ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนนะ
สตาร์ทเครื่องสิ
อืม
มันเป็นเครื่องทิปนั่น
ตรงที่
โอ้ยตัวแค่นี้ราคาเป็นแสนนะครับ
เอาไปแล้ว พี่เอช่วงนี้ซื้อบ่อยมากนะครับ
ครับ
อืม
วันนั้นก็ซื้ออะไรนะ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวผมประจานนะ
สยาม พัด วันนั้นน่ะ
เอ้ย
วันนี้จัดอีกแล้ว
ครับจะจับ
เว้นได้ไม่พอเดือนนะจัดอีกแล้ว
เอ้ยผมสายสยาม
เขาซื้อรถแก้เซ็งครับ
อืม
ช่วงนี้เซ็งบ่อยครับ
มีเซ็ง
เดี๋ยวจนข้างบ้านสงสัยแล้วทำไมผมซื้อบ่อย
ขายยาครับ
ฮะ
ขายยา
ยาคู
ยาคู
อยากตามสี่แยกไฟแดงเหรอ ปล่อยให้เมียมันลำบากเนี่ยที่เหตุผลที่เมียไม่มาด้วย เพราะว่าแกให้เมียไปขายยานะยาคู่
ใช่
เฮ้ยพี่สัน
ขึ้นไหมนี่
มันใส่ได้ปะวะ
ได้ เปิดท้ายไปก็ได้
อืมเปิดท้ายขายของ
อืมเปิดท้ายขายของ
อะไรจะหนักๆเลย
แล้วก็โอ้ทางทำไม่ได้ก็ถอดล้อก็ได้ซุกไป
ลองวิ่งดูก่อนไหมหืม
เดี๋ยวยกสักครู่นะได้ดี
เอาสายดัก เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปว่า รวยจัดซื้อรถแก้เซ็ง
โอ้ตกใจ
ขึ้น
ได้ปะล่ะ
เอา เอาขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยครับ รอจ่ายตังค์ครับ สงสัยอยากชักดาบแล้วครับ
สักดาบผมใส่ผมใส่รัก
รวยจัดครับ อย่าหาทำอย่างนี้นะครับ มันไม่สมควรนะครับ ซื้อรถแก้เซ็งเนี่ยมันไม่ใช่ครับ ชีวิตอะไรจะเซ็งขนาดนั้นครับ
เซ็งเซ็งเมีย
เซ็งเมียทำไม เมียไม่ให้ถ่ายรูปกับเจ๊จ๋าเลยเซ็ง
โอ้โหนี่
ใช่มันนะจะได้เสร็จไปไหม
พี่ผมโอนตังค์กันเลย
เออโอน
อะยุ่งยุ่งอยู่อะทำดีๆในห้อย เราถนัดอยู่แล้วเชือกเราอะ
เออพี่แต่เลี้ยงควายเลี้ยงงัวบ่อยอ่ะ
อืม
ผูกเชือกยังไม่เป็นเลย
ปล่อยเลย ดูสภาพไม่ให้ครับ แต่กับเงินในกระเป๋านี่ไม่ต้องถาม
หมายเลขอะไรครับพี่
ผมได้ได้เลย
TTB
บัญชี
ที่จริงระดับนี้เซ็นเช็คก็ได้นะ พี่
TTB ฮะ ไม่มีเช็คก็ดีผมอะ
อืม
สี่หกเจ็ด
เช็คอิน
สี่หกเจ็ด
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สามห้าเจ็ดแปด
สาม
เดี๋ยวมาดูเจ้าพ่อคอนเทนต์นะครับ รอติดตาม ว่าเขาจะบ้าพลังอะไรบ้างครับ ลูกบ้าเลยต้องยกให้เขาครับ ลูกดีไม่มีครับ
เห็นไหม
เอาแต่ดึงล้อไว้ก็ได้
ดีใช่ไหม
ดึงล้อมกระดกเลย
ไหน
เดี๋ยวเราก็โยงหางนี่เนาะ
หื
หางกระดก
เอาอย่าง ผมไม่ได้ซื้อไปใช้นะเนี่ย
ครับ
ทำคลิปเล่น
ครับ
นี่
แต่ก็ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่
เดี๋ยวเจอใบหกผม
ครับค่อนข้างที่ว่ายังโอเคอยู่
เอาเครื่อง P11 เลยนะ เครื่อง 320 ใส่เลยนะไม่มีคอนเทนต์นี่เต็มหัวเลยนะ
คอนเทนต์เต็มหัวหมด
แต่ก็ให้ให้ยอดไลค์เป็นล้านเนี่ย
อืม
คอนเทนต์มันเต็มหัวหมด
กลับไปเจอเมียตบอีกซื้ออะไรมาอีก
ซื้ออะไรมาเนี่ยเอ๊บอกมึงซื้อโจ๊กไก่แสนห้า
อ้าว
มึงซื้ออะไรมาเนี่ย
ก็มันแม่ผมเอาจอไก่แถหน้า ผมเอานี้ก็ได้อ้าว
อ่า
เออ
ไก่ไก่ชนก็เล่นอีก
ไม่ใช่ รถเอวอ่อน
อ๋อ
ผมจะซื้อแสนห้าไม่ซื้อ
เอาพี่มีตังค์อ่ะทำไมอ่ะผม
ไม่ไม่ใช่ผมก็กู้บังมาแหละบังหน้าหมู่บ้าน
อืม
บังให้กูผมสู้ตลอดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราติดตามคอนเทนต์นะครับ ช่องต้อมคนทำมาหากินนะครับ
เสยดมเคยเห็นสี่คูณสี่พิสันไหม
นะ
สี่คูณสี่พิสันนะ
ไม่เคยเลย
เดี๋ยวเจอตัวนี้เหน็บพุ่มแล้ว
แสนหกกับสี่หมื่น
อืม
อ่าแสนหกกับสี่หมื่นมา
อืม
ก็เลือกเอาแสนหกดีวะแพงกว่ายังดีกว่า
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวดู
ใช่ครับเดี๋ยวรอติดตามคอนเทนต์บ้าๆบอๆนะครับ
เดี๋ยวดู
เจอกันครับ